สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็พาทุกคนมา ไร่ของ เขาเรียกอะไร นี่คือต้นถั่วนะคะ ทุกคนเห็นไหมคะ นี่คือต้นถั่วนะคะ ดูดอกสวยงามมาก ตอนแรกๆนึกว่าเป็นดอกไม้ อาจจะเป็นถั่วแป๊บก็ได้นะคะทุกคน คือไม่มั่นใจนะคะ แต่หอมมากเลย หอม ทุกคนดูความสวยงาม เยอะมากเลย ทุกคน ใช่ ถั่วคล้ายๆกับถั่วลันเตานะคะ ถั่วลันเตา ถั่วที่เขาทำอันนั้นนะคะ ทุกคน เราไม่เห็น ยังไม่แก่นะคะ ยังไม่แก่ เขาเพิ่งจะออกดอกนะคะ ทุกคน โอ้ย ดูสวยงามมากเลย เยอะมากเลยนะคะทุกคน ตอนแรกนึกว่าดอกไม้มีกลิ่นหอมๆ ก็เลย ทุกคนดูดอกไม้สวยไหม ดอกไม้ริมทางนะคะ ทุกคนเห็นไหมสวยไหม ทุกคนตอนแรกคิดว่าแล้วก็เป็นต้นถั่วแน่นอนค่ะ ต้นถั่วนะคะ ต้นถั่วแน่นอนเลยนะคะ ถั่วแป๊บประมาณนี้นะคะ ทุกคน โอ้โห ดู ไม่รู้กี่สิบไร่นะคะ เยอะมากเลย เห็นไหมคะทุกคน บรรยากาศตอนนี้ตอนเย็นนะคะ ทุ่มกว่าๆ บรรยากาศดีมาก ออกปั่นจักรยานเล่นนะคะทุกคน เพราะว่าถ้าอากาศร้อนๆเราจะไม่ออก ทุกคนเห็นไหม อุ้ยเขามีแมลงด้วยทุกคน มีเพลี้ยด้วย ทุกคนเห็นไหม เห็นชัดไหม นี่มีตัวเพลี้ยด้วย เยอะเลย นี่ธรรมชาติมากเลย ธรรมชาติมากเลยนะคะทุกคน ให้ทุกคนได้รับชมนะคะ นี่คือดอกอย่างนี้นะคะ ดอกถั่ว ไม่คิดเหมือนกันนะคะ ว่าจะมาเจอ เพราะไม่เคยออกทางเส้นนี้นะคะ จะไปบ้านสวนไปเส้นนี้ก็จริงนะคะ แต่ ต้นนี้เพิ่งจะเห็นครั้งแรกนะคะ ดูดอกเขาสวยๆ ตอนแรกนึกว่าเป็นดอกไม้ ทุกคนเหมือนไหม เหมือนกับดอกไม้เนาะ นี่ เหมือนเลย เหมือนเลย แต่ไม่คิดว่าเขาจะสวยงามขนาดเนี้ย ตอนนี้เป็นดอกนะคะ ให้ทุกคนรับชมเนาะ แล้วก็ จะมาเอาคลิปที่ว่ามันมี เมล็ดนะคะ มีเม็ดประมาณนี้นะคะ ทุกคนคอยสังเกตนะคะ คือตอนนี้คือดอกเขาเริ่มออกใช่ไหมคะ ตอนนี้ดอกเขาเริ่มออกนะคะ แล้วก็เราก็จะมาดูตอนที่ว่า จากที่ดอกออกมาแล้วมันจะเป็นผลยังไงอะ ใช่ไหมคะเพราะว่าตอนนี้เราก็ไม่รู้ว่ามันออกยังไง นะด้วยความที่ว่าเราก็ไม่เคยเห็น ครั้งแรกในชีวิตที่เห็นต้นนี้นะคะ ตั้งแต่อยู่ฮอลแลนด์มาไม่เคยเห็นเลยต้นแบบเนี้ย แล้วก็สีเขาก็สวยด้วย เขาจะเป็นออกสีขาวแล้วก็ออกสีดำๆประมาณเนี้ย ทุกคนเห็นไหมสังเกตได้ไหมคะ ให้ทุกคนสังเกตดูนะคะ นี่คือดอกนะคะ จะพยายามมาดูบ่อยๆนะคะ ทุกคนก็จะได้เห็นว่า มันเป็นเม็ดแบบไหนเป็นรูปแบบไหนนะคะ ทุกคนเห็นไหมนี่คือบรรยากาศตอนเย็น ห่างจากบ้านประมาณสัก โลกว่าๆนะคะ ทุกคนก็อาจจะรู้ใช่ไหมคะ ตอนนั้นคือที่โบสถ์ตรงนู้นใช่ไหมคะ อ่าฮะ ก็ประมาณกิโลกว่าๆนะคะ กลับมาจากบ้านนะ ไม่ไกลนะคะ ตัวนี้ก็คือสวนหญ้านะคะ ตัวนี้คือหญ้านะคะ ที่เขียวๆที่ทุกคนเห็นเขียวๆนะคือหญ้า เพราะว่าเขาจะหว่านหญ้านะคะหว่านหญ้า หรือว่าจะเป็น เม็ดที่ทำขนมปังก็ได้นะคะ เป็นคล้ายๆกับข้าวประมาณนี้ก็ได้นะคะ คือไม่มั่นใจนะคะ เพราะว่า เขายังเล็กอยู่แล้วก็ไม่ใช่คนที่จะรู้จักอะไรกันมากกว่านี้นะคะ แต่ที่เห็นคือบรรยากาศสวยงามมาก และจะให้ทุกคนได้รับชมก่อนหน้านี้ หลังจากนี้คือมันจะเป็นอะไรแบบเนี้ย ทุกคนสวยมากเลย นึกว่าดอกไม้ ไม่ใช่นะคะ ทุกคนไม่ใช่เลยนะคะ เนี่ย เหมือนดอกไม้จริงนะคะ แต่ไม่ใช่เลยนะคะ นี่คือบรรยากาศนะคะ นี่คือบรรยากาศตอนเย็นนะคะ ให้ทุกคนดูพระอาทิตย์นะคะ นี่คือพระอาทิตย์กำลังจะตก ไม่ตกง่ายหรอกแต่ว่านี่คือบรรยากาศตอนนี้ บรรยากาศสวยงามมาก นะคะ ทุกอย่างจะเขียวชอุ่มนะคะ เพราะว่าเขาจะไม่ค่อยตัดหญ้าช่วงนี้นะคะ เขาจะมีช่วงตัดเนาะ เราก็ต้องเข้าใจ นี่คือบรรยากาศนะคะ สวยไหม บรรยากาศสวยมากเลย ท้องฟ้าครึ้มๆถามว่าจะครึ้มฝนไหม คงไม่นะคะ เพราะว่าวันนี้เขาบอกแล้วว่ามีฝนแต่ว่าพรุ่งนี้แน่นอน พรุ่งนี้เป็นวันแม่นะคะ พรุ่งนี้เป็นวัน Moederdag นะคะ ที่ฮอลแลนด์นะคะอ่าฮะ พรุ่งนี้คือวัน Moederdag นะคะ ก็เป็นวันแม่นั่นเองของฮอลแลนด์เนาะ อ่าฮะบ้านเราก็ 12 สิงหา นี่ให้ทุกคนได้รับชมนะคะ นี่คือ ว่าเป็นถั่วแน่นอน ถั่วแป๊บนะคะ เดี๋ยวจะพยายามเข้ามาดูบ่อยๆ ให้ทุกคนได้รับชมนะคะ หลังจากที่ออกดอกมาแล้วใช่ไหมคะ แล้วจะเป็นผลยังไง ทุกคนคอยติดตามนะคะ เพราะว่า เราก็ไม่รู้เหมือนกัน รู้แต่ว่า เอ๊ะมันเป็นอะไรแค่นั้นเอง แต่ตอนนี้ทุกคนได้เห็นแล้วใช่ไหมคะว่ามันมีดอกที่สวยงามมากเลย มีดอกที่สวยงาม และหอมด้วยนะคะ ทุกคน หอมด้วย หอมแบบจับใจเลย หอมแบบที่ต้องจอดจักรยานน่ะ ปกติจะไม่ค่อยมาเส้นนี้นะคะ เพราะว่านอกจากว่าไปบ้านสวน สวยงามมากนะคะ ทุกคน ให้ทุกคนรับชมนะคะ ดูความก็ถึงนู่นเลยนะ ถึงนู่นเลย ถึงจุดนู้นเลย จุดที่ว่าทุกคนเห็นเป็นรั้วน่ะ นะฮะ ก็หลายสิบไร่เนาะ ความคิดเนาะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็เอาบรรยากาศตอนเย็นๆให้ทุกคนรับชม แล้วก็ให้ทุกคนรับชมพืชผักด้วยเนาะ นี่ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน